เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวช่างเจก็จะเอารถไปลองนะครับ อย่าไปหน้าบ้านฝรั่งนะ <laughs> รถน้ำมันซิ่ง โอ้
สุดจัดสุดจัด
เอ้ยน้ำมันเตือนแล้วนั่นน่ะ
หมดก็เค้นแล้วเนาะ โอ้
ช่างเจฟรีรอออกเลยครับเมื่อกี้
น้ำมันเตือนมาตั้งแต่ควรใช้แล้ว
โอ้มา ขับเหมือนรถมีน้ำมันเลยครับ
เดี๋ยวจะลองดูจะรอบ
โน่ ช่างเจยิ้มมาแต่ไกลเลยครับ
ไป เฮ้ยลองดูไป ตัดเอาตัดเอาตัดเล่น โล่งนี้ไหม
โอ้ยังโล่งเลยเลย
ไหนลองหน่อยมั้ย
เหมือนควันมันไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
โล่งเลยโล่งเลย
นี่ก็เสี่ยตินก็จะลองดูนะครับรอบนี้ เดี๋ยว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  มา ตอนนี้เสี่ยตินก็จะพาซิ่ง เรงมันเตียนเลย ดูมาแล้วครับ เสียงเสียงตัดมันโหดกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเสียงตัดอ่ะ นั่นแหละ
เราไม่จะตันเนาะ ตันเนาะ ตันเพชร มาแล้ว
ไม่ได้จับตั้งนานแล้ว
เออนี่จับตั้งนานแล้ว
เสียงนุ่มครับ
เฮ้ยส่งน้ำมันเร็วทันใจแน่นอนเลย
รถน้ำมันซิ่ง
ส่งน้ำมันเร็วทันใจแน่นอนเลย
ใจแน่ครับตรงนี้
โอ้แต่ตุ้ยหนักเลย
แต่มันเหมือนคาร์ดมัน
แต่คราดบาท
มันเหมือนมันปล่อยมาหมดเนาะ
บาทยังเลียใจใจ
เออเหมือนยังเลียๆอยู่อะ มันขับเกียร์ตู้เลย
เจกับน้อง
โอ
ไทย
้
อันนี้ไม่ใช่ตีเทิร์นหรออันเก่าอ่ะ
เออ
อะ
เจ๊
ยกขึ้นรถทำไมเขาจะตีเทิร์นอ่ะ
เจ๊เอาอันนี้ไปจบกันตัว
แลกกันเลยแลก
<laughs>
ตีเทเลยดอ
เสี่ยตินว่าแรงกว่าเดิมครับ เหยียบคันเร่งเบาหวิวเลย
เราจะรับตังค์ครับคือต้องเดินวนก่อน
โอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรเด็ดๆเดี๋ยวพามาชมต่อครับ รถน้ำมันซิ่งทีมงานโทนหนึ่ง ร้านทางเจครับ